ฟ้า
คะ
พ่อว่า หนูไปสอบเรียนพยาบาลอย่างที่ชาญมันแนะนำก็ดีนะ
ไม่เอาดีกว่าค่ะพ่อ ถ้าฟ้าไปเรียนพยาบาลฟ้าก็ต้องไปอยู่หอถ้าฟ้าไปอยู่หอฟ้าก็ไม่ได้อยู่กับชาน่ะดิ อย่างนี้ก็ไม่มีคนติวให้กันพอดีสอบตกชัวร์
ก็เพราะไม่ต้องอยู่กับชานี่แหละ พ่อถึงอยากให้ไป
ๆอ้าวพ่อทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
พ่อไม่ได้ตาบอดนะ ลูกสาวพ่อคิดยังไงรู้สึกกับใครยังไงพ่อดูออก
ก็แล้วมันเสียหายตรงไหนอ่ะ ในเมื่อ ชาญทั้งเก่งทั้งฉลาดแล้วก็เป็นคนดีด้วย อีกอย่างพ่อก็เลี้ยงชาญเองกับมือไม่ใช่หรอ
แต่ความเป็นชาญเขาคือคนที่ไม่ใช่ใครควรจะอยู่ใกล้
พ่อหมายความว่าไงฟ้าไม่เข้าใจ
พ่อก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่มันเป็นเรื่องของโชคชะตา โชคชะตาตั้งแต่วันที่เขาเกิด มันถูกกำหนดไว้แล้ว พ่อไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมด แต่พ่อเป็นห่วงหนู พ่อไม่อยากให้หนูเอาตัวเข้าไปเสี่ยง พ่อไม่อยากให้หนูเอาใจเข้าไปเสี่ยง มันอันตราย
ชาญน่ะนะคะพ่อ ชาญอันตรายตรงไหนอะ พ่อคิดมากไปเองแล้ว
ฟ้าฟังพ่อนะ ก่อนหน้านี้ที่เราต้องหอบเสื้อผ้าหนีหัวซุกหัวซุนไปนอนตามโบสถ์ตามวัดเนี่ย หนูคิดว่ามันไม่อันตรายเหรอ
ก็อันตรายค่ะ แต่มันไม่เห็นเกี่ยวกับชาญเลยนี่ หรือมันเกี่ยวยังไงอะคะพ่อบอกฟ้าดิ ถ้าพ่อบอกไม่ได้อะ ฟ้าก็ไม่ถอยเหมือนกัน